มาบนเวทีเลยค่ะ
เอาละค่ะมาถึงคำวิเคราะห์วิจารณ์จากคณะกรรมการทั้งสามท่านแล้วล่ะค่ะเริ่มด้วยครูประยงก่อนเลยค่ะ
บ้านห้วยต้อนนะครับ พิทยาคม ชอบที่ผู้เรียบเรียงเสียงประสานเนี่ย พยายามจะ ทำดนตรีใส่คอร์ดให้เต็มวง แล้วก็แบ่งเป็นภาคปฏิบัติ ภาคแซกและก็ภาค brass เสียงประสานออกมาในแน่น และนิ่มนวลและการไว้เสียงเนี่ยไว้ได้ดีทั้งทีม brass และทีมแซก ที่ชอบที่พิเศษที่สุดก็คือ เขาได้แยกซ้ายแยกขวา แซกอยู่ซ้าย brass อยู่ขวาแล้วกลมกลืนและบางทีเขาก็รวมทั้งแซกทั้ง brass มาทำให้ฟังแล้วแน่น แล้วก็ไม่รกนิ่มนวลละมุนละไมที่ชอบที่สุดก็คือการแบ่งภาคชแนนซ้ายชแนนขวา อันนี้จากชัยภูมิ ชมว่าทำได้ดีมากครับ
อ้าว
อ้าวทำได้ดีมาก
สุดยอดนะ
ดีมากเลยนะ
บ้านไผ่
วงสองวงนี้นะมันใกล้เคียงไอ้เรื่อง brass เรื่องแซกก็ทำสี่คูณสี่เหมือนกัน
โอ้
โดยเฉพาะเครื่อง brass เครื่องแซก
ครับ
การบรรเลงก็คล้ายๆกันหมายถึงว่านิ่มนวลละมุนละไมการวางคอร์ดการใส่คอร์ด ทั้งทีมทั้ง brass ทั้งแซก ก็ ละมุนละไมคล้ายคลึงกันแต่นี้เขามีพิเศษอีกอย่างหนึ่ง
ครับ คือ
เขามีเครื่องไทยมาผสม ตอนร้องจบเขาโซโล่ด้วยเครื่องเนี้ยเครื่องเครื่องไทยก็โซโล่ได้กลมกลืนแล้วก็ พอโซโล่เสร็จเครื่อง brass แซกมารับเนี่ยมันกลืนกันไปหมดนี่มันดีคนละอย่างอย่างนี้แหละ
อ่า
เพราะฉะนั้นทั้งสองวงเนี่ยผมก็โอ้โห เอาเป็นว่าให้กำลังใจทั้งสองวงกันแล้วกันแต่มีอยู่วงหนึ่งที่ให้ชนะ
แน่แล้วค่ะอาจารย์ขา
แต่ว่าอย่างนี้คือเหมือนดี
มันต้องให้ชนะหนึ่งโรงเรียนค่ะชนะสองโรงเรียนไม่ได้ค่ะ
ไม่เหมือนว่าดีแต่เฉียดฉิวกันนิดเดียวไงคะ
อ่า
อ่าเรื่องร้องค่ะคุณสลาขา
จูบแล้วลาน้องไข่มุกนะไข่มุกนี่เป็นคนต้องบอกว่าเป็นเด็กที่มีต้นทุน ด้านการเป็นนักร้องลูกทุ่งสูงมาก แก้วเสียงเพราะมีพลังและวิธีการออกเสียงเป็นธรรมชาติมีความเป็นลูกทุ่งสมบูรณ์แบบอยู่ในตัวเอง แต่วันนี้ วันนี้เราเลือกพุ่มพวงดวงจันทร์เป็นต้นแบบ จูบแล้วลาเนี่ยถ้าเราไม่ร้องตามต้นแบบก็ได้ทำนองเหมือนเดิมนะฮะแต่เอาลูกคออีสานมาใส่ อย่างเพลงนี้ถ้าครู เลือกไข่มุกไปเป็นนักร้องในสังกัดเนี่ย ครูจะให้ร้องแบบแบบชัยภูมิจะไม่ให้ร้องอิงต้นแบบ
ยังไงคะครูคะ
มันก็จะมีลูกคออีกแบบหนึ่งแต่ไม่ได้หนีนะฮะ อย่างพุ่มอย่างแม่พึ่งเนี่ยร้องในแบบ ลูกทุ่งสากลแบบสุดยอดไปแล้วเราเราไม่รู้จะไปเทียบท่านยังไง
ต้องหนี
ถ้าเราจะให้เป็นไข่มุกก็ต้องร้องแบบไข่มุก นะฮะ ลมจูบลูบไหลข้าวรวงลูกคออีสานเริ่มมาใช่ไหมฮะข้าวรวงจนเม็ดข้าวรวงทำเอาสวง เราเสีย นึกถึงวันมันก็จะเติม ปลาแดกเข้าไป
นัวเลยทีนี้
นะ
นัวเลย
อย่างนี้เป็นต้นแต่ พอเราเลือกที่จะอิงแม่ผึ้งเป็นต้นแบบ มันเลยทำให้ไข่มุกเจองานยาก ร้องทั้งหมดพลาดน้อยนะฮะ หรือจะเรียกว่าไม่พลาดเลย แต่ความเพราะน้อยลงครูให้คะแนนไข่มุกครั้งนี้น้อยกว่าทุกครั้งที่เคยให้มา ตลอดการร้องเหมือนเหมือนกลัวพลาด เห็นได้จากคำควบกล้ำมีแผล แต่ไม่ถึงกับว่าไม่มีคำควบกล้ำนะ
ค่ะ
มีแต่แต่เหมือนเป็นกังวลอย่างเช่น พอจูบเราแล้วนี่เราไม่ไม่ไม่มีควบเลยนะเพราะว่าตรงนี้มันรอซ้อนรออยู่นะครับเราแล้วก็ลา รอเรือแล้วก็รอลิงซ้อนนะฮะ ภาพรวมทั้งหมดมันเลยการเป็นการประคองเอาตัวรอดมากกว่า แต่มีดีตรงที่ว่าต้นทุนเสียงดีเสียงเพราะและพลังดีแล้วก็ลูกคอก็ได้อันนี้ก็ถือว่าได้พิสูจน์ ได้พิสูจน์ตัวเองในในในบทเพลงที่ตัวเองไม่ถนัดแต่ก็ยังเป็นแม่ทัพที่ดีนำพาห้วยต้อนผ่านมาได้ครับ
โอ้ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
มาที่น้องเมย์ตั้งแต่ร้องเพลงพุ่มพวงมาวันนี้ร้องดีที่สุด ร้องดีที่สุดก็คือตั้งแต่ต้นจนจบเนียน และก็ ราบรื่นไม่มีแผล เหมือนกับ หลายๆรอบที่ผ่านมาเพียงแต่ว่า เหมือนคนไม่มีแรง นะฮะมันเหมือนไม่มีพลัง อาจจะเป็นเรื่องของการให้น้ำหนักคำภาษาอีสานเอ่ยว่ามันเยิน ภาคกลางน่าจะเรียกว่าหน่วงนะมันหน่วงจังหวะ
อ๋อหนุ่ม
แต่ก็ต้องชื่นชมว่าเมย์ร้องรอบนี้ดีกว่าทุกรอบที่ผ่านมา ถึงแม้ว่าจะมีปัญหาเรื่องความกระชับการแบ่งคำอยู่ก็ตาม ก็ถือว่าได้พิสูจน์ตัวเองในระดับหนึ่งครับชื่นชมครับ
อืม
ขอบคุณค่ะ
ขอให้โชคดีค่ะ มาในเรื่องของโชว์ค่ะครูเพียมค่ะ
วันนี้ต้องบอกว่า หนักใจมาก หนักใจแทนโค้ชที่อยู่ข้างหลัง วันนี้ถือว่า คิดงานไม่เอาคะแนน นะฮะ คำว่าคิดงานไม่เอาคะแนนไม่รู้จะจดคะแนนให้ตรงไหน
โรงเรียนไหนครับเนี่ย
นะครับ ทั้งคู่นะฮะ
ทั้งคู่นะ
อันนี้ choreograph รับไปนะครับ
เต็มเต็ม
คือวิธีการคิดเนี่ยถ้าคิดมากก็เป็นแบบนี้ อย่าคิดมากงานลูกทุ่งงานสบายๆนะครับอันนี้อ่ะแล้วลง detail นะครับไปสู่โรงเรียนแรกครับจูบแล้วรา
ห้วยต้อน
ห้วยตอนครูต้องตรงๆให้ choreograph นิดหนึ่งว่าวันนี้คิดงานไม่โดนนะครับ ไม่โดน ถ้าเพลงนี้ในความรู้สึกครูนะครับ บ้านๆ บ้านๆนะครับ เพราะว่าเขาอยู่บ้านนอกหนุ่มบางกรุงมาเกลี้ยว มองข้าวใบเลียวไปมองที่ไหนอะ ครูว่ามันงานหรูมาตรงนี้ไม่ได้นะ แล้วก็มาดูเรื่องเสื้อผ้าวันนี้ ครูมองเรื่องการโพกผ้าน้องผู้ชายนิดนึง ครูมองให้ครูก็ขำตลอดเลยอะ
ชุดเยอะมั้งคะบนหัวเลยต้องมีอะไรบ้าง
เพราะว่าน้องผู้ชายของผมสั้นไงคะ
เออจะพกก็สั้นไปเลยทำไมเออหรืออะไรอย่างนั้นเพราะพวกมันมันดูแล้วก็ความรู้สึกที่มันจอยไม่ได้จริงจอยจอยไม่ได้จริงก็เลยก็เลยต้องบอกให้รู้ทิศทางนิดนึงนะครับนะฮะเรื่องเสื้อผ้าแต่ผู้หญิงครูโอเคด้วย
เกรียนไปเลย
ส่วนท่าเต้นวันนี้บรรเลงท่ายากค่อนข้างเยอะ ครูเทียมไม่เคยบอกว่าคุณต้องเล่นท่ายากต้องแอนต้องตีลังกาต้องกระโจนไม่ใช่ครูบอกตลอดเวลาว่าสบายๆนะฮะเอาลายที่สวยๆให้น้องได้ยิ้มแย้มแจ่มใสบ้างให้น้องได้โพสอะไรบ้างอันนี้โอ้โห ตลอด ยากจนน้องพลาดพอพลาดแล้วบางทีแบบโอ้โหลงก็ขึ้นถ้าเปาะปั๊บหลังพิการตลอดชีวิต เพราะน้องเด็กๆไม่ได้เรียนเต้นมาตั้งแต่ต้นเพิ่งมาฝึกเนี่ยท่านี้อันตรายมากสามารถพิการได้ฉะนั้นต้องระวังเรื่องตรงนี้มากๆนะฮะพารากราฟนะครับรับตรงนี้ไปนิดนึง นะฮะส่วนเรื่องที่ชอบครูชอบนกเขา นกเขาวิธีคิดของนกเขาคู่นี้มาคู่กันฉากที่หนึ่งฉากที่หนึ่งค่อนข้างชอบมาก ชอบแล้วรู้สึกว่าให้เรารู้ว่านี่คือนกเขาคู่กันที่เข้ามาจูจีแล้วมีเรื่องเรื่องที่เราอยากเห็นก็มาถูกช่องของพอดีอันนี้ครูชื่นชมนะฮะชื่นชมช่วงนี้ แต่สิ่งหนึ่งที่ช่วงสุดท้าย ที่มันไม่ enjoy เพราะว่านกเขามันคู่กันนักร้องซึ่งเป็นน้องซึ่งเล่นอารมณ์อยู่แล้วเห็นนกเขาคู่กันควรอิจฉาไม่ใช่ให้นกเขาแยกกันเขาต้องคู่กันแล้วก็เกี้ยวให้ให้นางที่เป็นนักร้องได้อิจฉานกเขาคู่นี้แล้วคิดถึงแฟนตัวเองนึกไหมฮะพอมาแยกกันเอามาสองเรื่องเจอกันคนคิดงานอาจจะให้มันอุ้ยมาให้ไปลิงก์กันตอนท้ายแต่จริงๆเขาควรคู่กันนกเขาเพราะในเพลงเขาบอกไม่นกเขาไม่ได้แยกกันพอมาเห็นตรงนี้เลยก็เลยก็เลยดูว่าวันนี้เนี่ย ห้วยต้อนนี่เคยให้คะแนนเยอะมาตลอดนะฮะคะแนนสูงมากนะฮะ แล้วคราวนี้พอมาเห็นงานงวดนี้คะแนนนี้ถือว่า ต่ำที่สุดในประวัติการ นะฮะแต่ถ้าได้เข้ารอบ เก็บคำคุณครูไปนะครับเพราะสิ่งที่รออยู่นั้นไม่ธรรมดาคุณครูเห็นแล้วหนูอาจจะยังไม่เห็นที่เขามาแข่งแล้วได้คะแนนไปคะแนนเขาสูงค่อนข้างเยอะในเรื่องของโชว์นะครับเก็บคำครูไปพัฒนานะถ้าได้เข้ารอบข้างหน้าหินมากๆขอให้หนูโชคดีเลยที่หนึ่งครับ
อ่าห้วยต้อนค่ะผ่านไป
โรงเรียนบ้านไผ่ครับเปิดละครช่วงแรกครูโอเค ในยุคนั้น คือประมาณนี้นะฮะ แต่ตอนกลับมาท่อนสุดท้ายครัวเล่นละครก่อนนะฮะท่อนสุดท้ายที่น้องมาเช็ดพื้นและแม่เข้ามาเนี่ย ก่อนที่พุ่มพวงจะเสียชีวิตเขาเป็นเศรษฐีนะลูกเขาอยู่คอนโดหรูหรามากมายไม่ใช่สภาพแบบนี้คุณแม่เขาก็ร่ำรวยมากพุ่มพวงก็ไม่ใส่ชุดเดียวจนตั้งแต่เจ็ดกว่าจะรวยตั้งแต่เขามอบชื่อน่ะสิบกว่าปีลูกพุ่มพวงเปลี่ยนและสไตล์เป็นสาวเปรี้ยวเป็นหญิงไฮโซ ซึ่งคุณครูอยู่กันในช่วงนั้นพอดีอ่านะฮะนั่นเรื่องราวที่เล่าฉากแรกนะลูกนะลูกไม่ผิดแต่ข้อมูลมันผิดนะลูกก็แสดงตามหน้าที่ของลูกไปแต่ครูชอบเรื่องอารมณ์อารมณ์คุณแม่ตอนท้ายคุณแม่คุณพุ่มพวงแบบว่าเราเห็นแม่กอดลูกเราทนไม่ได้นะน้ำตาเราจะไหลเหมือนกันอารมณ์ถึงมากอ่ะขอเข้าชุดนิดนึงวันนี้ชุดรู้สึก มีปัญหานิดนึงหลุดนะฮะหลุดหลุดหลุดแล้วก็เหยียบครูใจหายวาบน้องหนูลื่นแล้วเมื่อกี้เนี่ยก็ยังโชคดีที่กลับตัวไม่ไม่ล้มลงมาถ้าล้มลงมาเนี่ยไม่รู้ว่าจะเอาเตาศอกลงหรืออะไรลงครูเป็นห่วงนะลูกนะไม่อยากให้การเต้นและทำร้ายร่างกายและคนไหนเจ็บเพราะการเต้นจะเสียใจตลอดนะฮะอันนั้นตอนหนึ่งนะครับเรื่องชุดขอให้รัดกุมมากกว่านี้ส่วนเรื่องท่าเต้นวันนี้เหมือนกันบ้านไผ่ วันนี้ท่าเต้น เหมือนขนอะไรมาไม่รู้ครับโอ้โหเยอะมากเหลือเกินทุ่มเทเหลือเกินท่ายากสุดตัวโอ้โหตีปึ๊บปึ๊บปึ๊บวันนี้เหมือนมาเต้นท่ายากแข่งกันแล้วก็ไม่เอาคะแนนครูเทียมเหมือนครูเทียมบอกนะครับเพราะว่าครูไม่ชอบไม่ชอบสิ่งที่เกินตัว เราเป็นเด็กควรอยู่ประมาณไหน choreograph รับไปนะคะ choreograph ต้องปรับชีวิตนิดนึงนะคะการที่จะเป็นครูที่ดีเราต้องรู้ว่าเราสอนมหาลัยหรือมัธยมก็อยากจะบอกว่าสิ่งหนึ่งที่ครูชอบบ้านไผ่บ้านไผ่นะวันนี้บ้านไผ่ไม่ได้เต้นลายแบบนี้บ้านไผ่โบกไปโบกมาแต่วันนี้บ้านไผ่เต้นท่าที่ turn pro แล้วท่าที่เซียนเขาเต้นกันบ้านไผ่ก็ทำได้ซึ่งเราไม่เคยเห็นนะฮะก็ต้องบอกว่าพยายามกันอย่างสุดตัวแล้วฟังคุณนะครับรอบต่อไปไม่ว่าใครเข้าไปวันนี้คะแนนของครูทั้งสองทีมต่ำมากต่ำอย่างไม่เคยต่ำนะฮะ แต่มันก็มีของคนหนึ่งคนใดที่เริ่มขึ้นมานิดหน่อยซึ่งสร้างความประทับใจเล็กๆให้คุณครูนะครับแต่รอบข้างหน้าไม่ธรรมดาจริงๆนะฮะแล้วถ้าใครผ่านรอบข้างหน้าไปได้ผ่านรอบนี้เนี่ยเป็นรองแชมป์หรือแชมป์เท่านั้นเก็บคำครูไปนะฮะแล้วต่อโรงเรียนจะโชคดีในวันข้างหน้าขอบคุณครับ
ค่ะ ขอบคุณกรรมการทั้งสามท่านค่ะ รอฟังผลอโนตค่ะ
ครับ และโรงเรียนสุดท้ายที่ผ่านเข้าชิงแชมป์ฤดูฝนได้แก่ โรงเรียน ห้วยต้อนพิทยาคมครับจากจังหวัดชัยภูมิครับ
เราจะมาคุยกับ
บ้านไผ่ค่ะ
น้อง บ้านไผ่นะคะที่ไม่ได้ผ่านเข้ารอบไปวันนี้นะคะจากจังหวัดขอนแก่นค่ะ
ค่ะ น้องเมย์ค่ะ
ก็ถึงแม้เราจะไม่ได้ผ่านเข้ารอบแต่เราก็ดีใจค่ะที่เราสามารถฝึกฝนหรือพัฒนาความสามารถของตนเองมาถึงในรอบนี้ได้
มาถึงรอบนี้ได้
ก็รู้สึกดีใจและภูมิใจเป็นอย่างมากค่ะ แล้วก็ขอขอบคุณพ่อจ๋าแม่จ๋าด้วยที่ทำให้น้องเมย์รักในเสียงเพลงนะคะ ขอบคุณค่ะ
มามาถึงห้วยต้อนนะคะ เป็นยังไงบ้างวันนี้ค่ะ ความรู้สึก
ค่ะก็รู้สึกดีใจนะคะที่ได้ผ่านเข้ารอบสี่ทีมเข้าไปชิงแชมป์ฤดูนะคะก็ รู้สึกดีใจมากเลยค่ะ อยากจะขอขอบคุณนะคะ เอ่อท่านผอแล้วก็อยากจะขอขอบคุณพ่อแม่นะคะ ที่มาเชียร์หนูในวันนี้ที่สละเวลาทุกอย่าง ก็ขอขอบคุณท่านมากๆเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ
คุณแม่ เชิญเลยครับ
แม่ก็บ่มีหยังสิเว้าหลายเนาะค่ะ แต่แม่ขอบอกว่าภูมิใจในตัวลูกมากที่สุดค่ะ
สุดยอดค่ะสุดยอด
ขอแดนเซอร์สักคน
อ้าวนี่ไง
ค่ะ แพรวก็เป็นตัวแทนของโรงเรียนห้วยต้อน แล้วก็ขอให้กำลังใจโรงเรียนบ้านไผ่ ถึงมื้อนี้สิบ่ชนะ มื้อหน้าก็มาใหม่ มื้อหน้าอาจสิเป็นมื้อของบ้านไผ่ก็ได้จ้า
อืม ถูกต้องเลยจ้า
ขอบคุณครับ
และวันนี้นะคะ โรงเรียนสุดท้ายค่ะ ที่เข้ารอบไปชิงแชมป์ฤดูฝนนะคะ นั่นคือโรงเรียนห้วยต้นพิทยาคมจากจังหวัดชัยภูมิค่ะ รับทุนการศึกษาจากผลิตภัณฑ์โรซ่าและยาสีฟันซิทมา สองหมื่น บาทค่ะ
อีกหนึ่งโรงเรียนนะคะโรงเรียนบ้านไผ่จากจังหวัดขอนแก่นค่ะรับทุนการศึกษา สองหมื่น บาทเช่นเดียวกันค่ะ
ค่ะ สัปดาห์หน้านะคะสำคัญสุดๆค่ะ เพราะเป็นรอบชิงแชมป์ประจำฤดูฝน ซึ่งเป็นรอบแรกนั่นคือรอบเพลงช้าในการเก็บคะแนนนะคะถือว่ารอบหน้านะคะชะล่าใจไม่ได้เลยนะคะสำหรับโรงเรียนสีคิ้วสวัสดิ์พดุงวิทยาจากจังหวัดนครราชสีมา และก็วันนี้ค่ะโรงเรียนห้วยต้อนพิทยาคมจากจังหวัดชัยภูมินะคะ
โอ้โห
ใครจะเหนือชั้นเก็บแต้มไปก่อนนะคะ ต้องรอลุ้นกันในสัปดาห์หน้ากับชิงช้าสวรรค์วันนี้พวกเราทุกคนต้องลาไปก่อน สวัสดีค่
สวัสดี
ค่
ะ
ครับ
ะ